สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำผัดหอยลายกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยลายที่คุณพ่อไปซื้อมาที่ตลาดนะคะ เรามาล้างกันก่อนเนาะ
ความสะอาด
มากินผัดหอยลายกันจ้า
ความสะอาด
อะไรนะ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต้มให้สุกเนาะ นี่นะคะเราก็ทำการลวกหอยกันแล้วนะคะ ลวกให้มันสุกๆไปประมาณสัก2 นาทีอะกี่นาทีอะ
5 นาที
ประมาณ5 นาทีนะคะ เราก็ต้องไปล้างเพราะว่าดินโคลนเยอะมาก
เนี่ยปลาอ้าวอย่างเงี้ยเนี่ยนะแบบเนี้ย
เราจะแกะได้ใช่ไหม
ได้ เนี่ยได้แล้วเริ่มแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแกะหอยเนาะ พอแกะ เราต้องล้างเนาะ เพราะว่ามันยังมีโคลนมันฝังโคลนฝังดินอะเวลากินแล้วมันไม่ปลอดภัยเนาะ ต้องล้างหลายๆรอบเลยอะ ไป
ไป3 โลแล้วเนี่ย
โอ โอเคค่ะเพื่อนๆ เมื่อสักครู่นี้เราก็แกะเปลือกไปแล้ว เปลือกเนี่ยโอ้โห3 กว่าโล พอเราแกะมาเนื้อได้แค่นี้เนาะ
ถึงโลเลย
เนาะ
ไม่ถึงโลเลย
ประมาณครึ่งโล
ประมาณเนี้ย
ครึ่งโลถึงหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย นะคะนี่เปลือกเปล่า
เปิดสาม
เปลือก3 โลครึ่ง มันก็กินไม่ได้นะเปลือก แล้วก็ส่วนเนื้อแค่เนี้ย
500 500 บวกมันไม่ได้
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัด หอยลายกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มตำพริกไปแล้วเรียบร้อย
ทำหยาบ
ฮะ
ทำหยาบ
ทำแบบหยาบๆเลย แหม เราแกะเอาแต่เนื้อหอยมานะ ไม่มีเปลือกอะ พอได้มาจริงๆนี่ไม่คุ้มเลยนะ <laughs> 3 โลอะ เหมือนยังไม่ถึง3โลอะ
4 โล
เอา4โลใช่ไหม มันเหมือนยังไม่ถึง4โลเลยอะ เนื้อมันนะเอาแต่เนื้อมันเพราะว่าทุกคนไม่กินเปลือกกันอยู่แล้วไหมอะใช่ไหมเพื่อนๆถ้าถามเพื่อนๆที่ดูในคลิป BeeBie ก็ไม่น่าจะกินเปลือกนะ นี่แหละ อันนี้ก็ใส่น้ำปรุงรสไปก่อนเนาะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวไปอันนี้ก็ใส่ภูเขาทอง ใส่น้ำปลา อันนี้เราทำเป็นน้ำปรุงนะคะ ก่อนที่เราจะใส่หอยลงไป
ต้องหวานนะ
หอมมาก
นิดเดียว
นิดเดียว
ตักมันเค็ม
ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึง
ตักมันเค็มโดด
เดี๋ยวมันเค็มโดด
ใส่
เนี่ยเนื้อได้แค่นิดเดียวเองอะ <laughs> แค่เนี้ย4โลได้แค่เนี้ยนะเพื่อนๆ <laughs> 4โลก็มาจากเปลือกด้วยเปล่าอะน้ำหนักก็ได้จะมาจากเปลือกอะหนูว่า <laughs> ก็ไม่รู้อะแล้วแต่จะคิดกันนะคะ มันก็แล้วแต่คนจะคิดอะ ข้าวของก็แพงอะทุกวันเนี้ย ใส่น้ำมันหอยไปอุ้ย
อร่อยในรสชาติไทย
อันนี้เราก็ใส่น้ำล้างครกไปนะคะ โอ้ย โอ้ยไอ้นี่นิดนึง มาโอ้โหหอมมากหอม นี่ใส่ผงนัวไปนะคะ
ก็อย่าลืมซื้อไอ้นี่ให้ฉันนะ
อะไรอ่ะ
โคกหิน
ต้องทำอะไร
ทีนี้เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ
ตัว
ผัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้
ไม่
แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วหอมมากเลยเตรียมข้าวสวยร้อนๆกันเลยนะจ๊ะ
พ่อก็ชอบ
พ่อก็ชอบมากเลยเนาะเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำยากไม่ค่อยทำเนาะ ปีจะทำครั้งอะค่ะหรือไม่ก็หลายปีอะ เพราะว่าซื้อกินข้างนอกอย่างเดียว
เอาแต่เนื้อ
เอาแต่เนื้อเนาะ ถ้าเป็นร้านอะเขาจะใส่นี่ลงไปด้วยนะ เปลือกใช่เขาจะใส่เปลือกไปด้วยแม่พูดถูก ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี้เราก็ทำเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะคะมาเดี๋ยวเราก็ตักใส่ในถ้วยกัน โอเคค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับคลิปของหอย ผัดหอยลายนี้ ปิดแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ